สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพาทุกคนไปกินข้าวที่บ้านสุขาวดีกันนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็ได้ตั๋วฟรีมากินข้าวที่บ้านสุขาวดีนะคะ ทุกคน นี่เรากำลังใส่ริบบิ้นกันอยู่นะคะ ทุกคนนี่ใส่กันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ริบบิ้นกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราซื้อตั๋วแล้วนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ไม่ได้ซื้อแล้วค่ะเพราะเราได้มาฟรีนะคะฮ่าฮ่านี่นะคะเราก็ใส่ริบบิ้นกันอยู่นะคะทุกคน นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังใส่ริบบิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ นี่นะทุกคนใส่เสร็จแล้ว ใช่นี่เอาริบบิ้นมาโชว์หน่อยสี่คนใช่ ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่บ้านสุขาวดีแล้วนะคะ ทุกคน นี่ถึงบ้านสุขาวดีละนี่นะคะ เราก็หาที่จอดรถดีๆนะคะ แล้วก็เข้าไปจอดรถกัน แล้วก็เข้าไปในบ้านสุขาวดีเลยค่ะทุกคน นี่นะนี่ทุกคน นี่นะคะ ข้างในบ้านสุขาวดีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปโต๊ะนะคะ ทุกคน เดินไปโต๊ะ เดินไปโต๊ะ ใช่ เดินไปโต๊ะเลย เย่กระปี้กระเป๋ากันนะคะทุกคน คือมีความสุขนะคะ เรามาที่นี่ประมาณสามรอบได้แล้วนะคะ ทุกคน และข้าวก็อร่อยมากเลยทุกคนบอกเลยว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน นี่นะทุกคนเราก็เดินใกล้จะถึงโต๊ะเราแล้วนะ นี่นะทุกคนเราก็ได้นั่งโต๊ะ วี ไอ พี ด้วยนะคะทุกคน เย่นี่นะทุกคนถึงแล้วค่ะถึงแล้วนะคะ ทุกคนถึงโต๊ะเราแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ โต๊ะสวยค่ะมากเลยนะคะโต๊ะสวยมากโต๊ะสวยมากใช่ นี่นะคะ เราก็กำลังจะไปเอาอาหารมากินนะคะ นี่นะคะ อาหารของเขาก็จะมีหลายอย่างนะคะ ทุกคน นี่พี่กรณ์เลือกเป็นต้มไก่กับไก่ทอดนะคะ แล้วก็ข้าวสวยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตักนะทุกคนเพราะเพราะว่าเราจะมาตักไก่ทอดก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่พ่อเราก็กำลังตักไก่ทอดอยู่นะคะนี่คุณกันกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เดินไปเดินมานะตอนนี้เราก็มาเอาน้ำจิ้มนะคะ นี่นะทุกคน นี่นี่เดี๋ยวไปเอา นี่นะทุกคนก็มีนี่พี่กันกินเป็นสปาเกตตี้ไก่ทอดแล้วก็อะไรมองไม่ทัน นี่นะคะ แล้วก็กำลังกลับไปแล้วนะทุกคน นี่อาหารหลายอย่างเลยนะทุกคนมีหลายอย่างมากเลย มีแตงโมข้าวโพดแล้วก็นี่นะทุกคน นี่ดูสิทุกคนน่ากินไหมทุกคน อาหารที่นี่อร่อยมากนะทุกคน นี่มากินกันเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย